ไอ้ฟ้าก็ชอบ ไอ้ฟ้าไอ้ก็ชอบ
ไม่ได้ยินกูไหมวะนี่ไอ้ฟ้าได้ยินเสียงกูไหมเนี่ย ไอ้ฟ้ามันได้ยินเสียงพี่ไหมเนี่ย
ได้ยินพี่ได้ยิน
ได้ยิน
มันมีขอพูดได้ป่ะไอ้ฟ้ามันไม่เห็นพูดเลยพูดได้ป่ะไอ้ฟ้า
แกไม่น่าจะไม่อยู่หรือเปล่าพี่แกไม่น่าจะไม่อยู่หรือเปล่าพี่
ทรงทอมิกดูจากทรงทอมิกดูจากทรง
ได้ยินเนี่ยกูไม่อยากขอพูดไป
<laughs> ทำไมไม่อยากขอพูดมาล่ะเป็นเพราะอะไรทำไมไม่อยากขอพูดมาล่ะเป็นเพราะอะไร
อ้าวก็มันลากอยู่เนาะ แน่รู้ด้วยกูพูดอะไรเหมือนได้ยินอะ
<laughs> ลากอยู่ก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกน้องลากอยู่ก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกน้อง
<laughs> โคตรเหลือเลยแม่งนั่งฟังกูข้างนอก
<laughs>
อย่างเหลือเลย
ไอ้ส่งไหมครับพี่ ส่งไหนพี่ พี่มาร์กก็ได้ถ้าพี่พูดไม่ได้
เออเว้ย ทดลองไปที่โน่นเนี่ย โคตรไกลอ่ะ ว่ามันไม่ส่งไกลๆเลยแหละ โอเว่นยูซี
พี่ครับถึงแล้วครับ พี่หรือว่าพี่จะไปด้วยน่ะ พี่เอ้ย โอเคเอาไปด้วยละ
Discord อยู่ขวามือนะครับ Discord อยู่ขวามือ รีบเข้าไปนะครับรีบเข้าไป ใครยังไม่ได้อยากเล่นมันก็ เปิดเป็นช่วงนะครับสอบเปิดเป็นช่วงนะ
เหรอพี่พี่อยู่ไหมเนี่ย
ผมบอกกันนะว่าสอบเปิดเป็นช่วงๆนะครับ ใครไม่ไปตอนนี้ก็พลาดแค่นั้นเอง
พี่ให้ผมไปตรงไหนไหมเนี่ย ว่าเริ่มโอเคโอเค
ไปส่งหน่อยได้ไหมคะ
อะไรนะพี่
ไปส่งหน่อยได้ไหมคะ
พี่เอารถผมไปไหม
ได้ค่ะ
พี่ก็โอเคพี่
โอ้โหมึงดูรถที่ดาวเลยไม่มีกระโดดไม่มีกระเด้งเลย รถอะไรอ๋อรถประมูลไอ้สัตว์คนดวงว่าอยู่ กูใช้ทางลัดเลยแหละ ไอ้ฟ้าอยู่ไหนวะ ดู stream ไอ้ฟ้ากันแป๊บนึง กูดู stream ฟ้าก่อนกูเจอแล้ว นี่แถวนี้ เดี๋ยวว่าเอารถคืนเขาก่อนแล้วกันคนดูเดี๋ยวไปดูไอ้ฟ้าผมรู้แล้วไอ้ฟ้าอยู่ไหนไปดูมันบ้างไปดูมันบ้าง แล้วไปใส่ไฟมันเนี่ย
ลงไหลพี่
ลูกไกด์เรา
ใช่ใช่มันเล่นลงไหล
ดูว่าไอ้ฟ้าอยู่ไหน ไปปะ แล้วไปเล้ามันนะผมไปเล้าให้ไอ้นั้นด่าไอ้ฟ้านะใครดูนะ เห็น ดูก่อนนะ นี่แถวนี้แถวนี้แถวนี้ นี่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  กูต้องสิงเบต้าว่ะ ต้องสิงเบต้าว่ะ เบต้าอยู่ไหนวะ ผมต้องสิงคนชื่อเบต้า ไหนวะเบต้า นี่ต้องสิงคนนี้
หายนะกำลังหายจัดเลย
นี่นี่นี่ ต้องสิงคนนี้ถึงจะขยับได้
ไอ้ฟ้าไอ้กระชาก ไอ้ฟ้าไอ้กระชาก
ไม่ได้ยิงกูไหมวะนี่
เฮ้ยเจอไอ้นี่มันพี่เจอไอ้รถเวกเนอร์มันไอ้บนเขาเหมืองบนเขาเหมือง
เวกเนอร์
ใช่ใช่ ได้อยู่ได้อยู่
ไอ้ฟ้า
อยู่เขาเมืองอยู่
เขาดู มันได้ยินเสียงไหมเนี่ย
เจออยู่พี่เขาเมืองเขาเมืองเลย
เบต้า
มันได้ยินเสียงเปล่าวะ ไม่มันคนละเบ
เหินอยู่เหินอยู่อยู่ตรงแลบอยู่แลบอยู่ตรง แลบอยู่ตรงแลบละ อยู่ตรงไอ้เลยพี่แลบเลยทางแลบเลย อยู่ตรงเรา
ได้ยินหรือไม่ได้ยิน
อยู่ล่างแลบเลยล่างแลบเลยเส้น
ผมว่าได้ยินนะแต่มันไม่ตอบมันรู้ไง
ตามอยู่ตามอยู่อยู่ตรงรางรถไฟนะพี่จอง
ไทยคานแล้ววะ
ยางมาแตกยางมาแตกพี่จอง อยู่เขาตกปลาพี่ตกปลา
พังว่ะ
มาล่วงพี่ซอเดี๋ยวส่งกีให้
ไอ้ฟ้าไอ้กระชาก
ส่งให้แล้วพี่ซอรีบมารีบมาส่งให้แล้วพี่ซอรีบมารีบมา
ไอ้ฟ้าไอ้กระชากไอ้ฟ้าไอ้กระชาก
มันซ่อมรถนะพี่ซอมันซ่อมรถ
ได้ยินทำไมยังไม่ได้ยินไอ้กูลองได้ยินเลย
ส่งอยู่กดอยู่กดอยู่พี่ซอ
ได้ยิน ให้น้องมาเล่นก่อนนะค่อยคุยกันน้องมา ไปเอารถขึ้น ไม่มีปืนแล้วมันไล่ฟ้าทำไมวะ ไม่ไปรอวะโดนเลย
กดเดียวกดเดียว รถดำใครอ่ะเวกเนอร์ดำใครอ่ะ มายังพี่สอง
อืม
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ สองมายังไม่ยายผมมีศพนะ
โยมบาลมารับตัวมาเลยเด็ก
ฮัลโหลน้องน้อง เบต้าได้ยินไหมครับ
ทีว่ะอยากโดนดับฝันแบบโอ้ยงอ เนี่ยส่วนกูทีว่ะมึงส่วนกูทีว่ะส่วนกูทีว่ะไอเด็กขี้
โหดเลยเหรอเอาโหดเลยเหรอ
ส่วนกูทีว่า
ฮัลโหล ฮัลโหล
เสียงใครวะมันมาจากไหนนะ
เสียงใครมันโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยแถวหูเนี่ย
เออสวัสดีพี่เองน้อง
เอ้าอุ้ยพี่
อ๋อ
เองเอาโหดเลยนะน้อง
ชาย โอ้ยพี่ก็มาเห็นช็อตโหดผมพอดีเลย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ดูอยู่ อืมไอ้น้องไอ้สายฟ้ามันไหวไหมเนี่ย ฮัลโหลน้องฮิโรชิไหวไหม ฮัลโหลครับเบต้า
ได้แล้วได้แล้วศพไปสอนได้แล้ว
เบต้าได้ยินพี่ไหม มันไม่ได้ยินเว้ย กูสิงร่างไอ้ฟ้าไง มันต้องหยอดอยู่เฉยๆถึงจะได้ยิน ฟ้าได้ยินพี่ป่ะ ฮัลโหลน้องได้ยินพี่ป่ะ
ว่าไงแม่
ไอ้ฮิโรชิไหวไหม
นี่แหละพี่ไหวไม่ไหวก็เป็นหอยอย่างเนี้ย
เองเอาสองไฟเลยเหรอน้อง อันนี้กี่ร้อยใบนะ เห็นไหมบอกแล้วมันไม่ได้ยินไม่ได้ยินได้ไง อันนี้กี่ใบเนี่ยน้องเล่นกันกี่ใบครับ ตั้งจอดเฉยๆอะฮัลโหล
ไปแล้วพี่เสียงบอลมันดัง
ออกวอลนี่ออกวอลเล่นกันกี่ใบเนี่ย
ว่าไงพี่ว่าไง
เล่นกันกี่ใบ
เล่นกัน40พี่40
อ๋อ ในวอลนัว โหมันล่างไอ้ฟ้าโหดจังวะตำรวจไปไหนหมดวะตำรวจไปไหนหมดวะน่ะ
มันมีสองคู่พี่ไอเทียกับไดมอนเทียเขาตีกันอยู่
ลากชิวๆเลยเนาะ มีดไม้ปืนนี่นับไปสองบูปะ
ใช่พี่ใช่ มีดกับไม้เขานับเป็นบูเดียวกันพี่แต่ปืนแยก
อ๋อ ได้สองเหรียญไหม หรือว่าเหรียญเดียว
เออ น่าจะนะพี่เพราะว่านับสองแต้มอ่ะ
อ๋อแล้วสองแต้มก็สองเหรียญ เออทำไมที่นี่นับสองเหรียญทำไมเราเหรียญ
ส่วนมากเหรียญมันจะไปรวมที่สภาพี่มันไม่ได้แบบแล้วได้เหรียญอ่ะ
อ๋อ เออ airdrop GC นี่คือ airdrop อะไรวะน้อง ที่อยากรู้อะ
เหมือนเป็นของ airdrop ของไอ้สภาพี่ที่มันแยกจาก airdrop แก๊งอะ
อ๋อมันได้ของดีปะ
ได้เป็นชิปพี่ส่วนมากเขาเอาชิปกัน
เอาชิปไปทำอะไรเพิ่มสล็อตเหรอ
เพิ่มสล็อตแล้วก็เอาไปยื่นแล้วก็ไปแบบเอาแบบเขาเรียกว่าอะไรวะแบบ
เอาไปยื่นเล่นอ่ะนะ
ป้องกันได้เลยพี่ใช่
อ๋อเล่นก่อนก็ได้
เอ้ยผมโดนอนะโคเคนอะ
บัตรเหรอบัตรอะไรคอ แล้วค่อยไป
ฮออยู่โคเคนนะหลุดแล้วนะฮออยู่โคเคน
ลากโหดโพดฮอรอฮอรุดเลยเนี่ยน้อง
น่าจะได้อีกเคสอยู่
ลากโหดไปลากโหดไปฮอหายเลยไอ้ฟ้าได้ยินเสียงกูไหมเนี่ย ไอ้ฟ้ามันได้ยินเสียงพี่ไหมเนี่ย
ได้ยินพี่ได้ยิน ได้ยินพี่ได้ยิน
ได้ยิน
มันมีขอพูดได้ป่ะไอ้ฟ้ามันไม่เห็นพูดเลยพูดได้ป่ะไอ้ฟ้า
แกไม่น่าจะไม่อยู่หรือเปล่าพี่แกไม่น่าจะไม่อยู่หรือเปล่าพี่
สมทอมอีกดูจากทรงสมทอมอีกดูจากทรง
ได้ยินเนี่ยกูไม่อยากขอพูดไป
<laughs> ทำไมไม่อยากขอพูดมาล่ะเป็นเพราะอะไรทำไมไม่อยากขอพูดมาล่ะเป็นเพราะอะไร
อ้าวก็มันลากอยู่เนาะ แน่รู้ด้วยกูพูดอะไรเหมือนได้ยินอะ
ลากอยู่ก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกน้องลากอยู่ก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกน้อง
<laughs> โคตรเหลือเลย แม่งนั่งฟังกูข้างนอกไอ้สัตว์
<laughs>
อย่างเหลือเลย
โดนได้ไงวะฮิโรชิ
อิ่มแล้วอิ่มแล้วตอนนี้ผมอิ่มมากแล้ว อิ่มมาก
พี่เด่นสิงร่าง
พ่อมึงอะ
<laughs> ขอบคุณน้องศิลาภพ20 บาทครับ
คันนี้มันเล่นในเมืองมันไม่เล่นเขาหรอมันเล่นเขาได้ด้วยเหรอวะ
เฮ้ยเราหอตอนไหนอะเฮ้ยเราหอตอนไหนอะ
ไอ้ฟ้าจะออกมาซ้อมไหมเนี่ยไอ้ฟ้าจะออกมาซ้อมไหมเนี่ย
ไม่ได้ซ้อมไม่ได้ซ้อม ต้องเล่นลี่ก่อนพี่ชาย
เล่นยาวเลยเหรอน้อง เล่นยาวเลยเหรอน้อง
ใช่40 ใบเองแป๊บเดียวก็จบแล้ว พรุ่งนี้ประมาณ2-3 ทุ่มก็น่าจะจบแล้วพี่
โอ้โหพรุ่งนี้2-3 ทุ่มโอ้โหพรุ่งนี้2-3 ทุ่ม มึงซ้อมไหมแป๊บเดียวเองก็ซ้อมไหมแป๊บเดียวเองก็ตมอะไรเงี้ยตมอะไรเงี้ย
ซ้อมอะไรมันโดนลากอยู่พี่ออกไม่ได้ ไอ้ยคุยข้ามหัวเขาไปมาเลยเนาะแม่งคงคิดอ่ะเหมือนกูเป็นแบบอากาศอ่ะ
เต็มบบไง
<laughs>
โดนเหรอโดนตลอเหรอ
ลอกจัด
โดนเหรอโดนตลอเหรอ
ตะยมมาทูตใต้ตะยมโลกผู้ชายมือสอง
เออ เออ
ภาษีขาดเกินคืออะไรครับ ยาวอ่อนเขาเล่นลี่ไปเรียกเขาสอมคิดได้ไงวะตาตา นี่แน่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
คนดูได้เข้า Discord ได้ไหม Discord เข้าได้ไหมครับขวามือเข้าได้ป่ะตอบผมหน่อย
ชั่ววะเอยด้วยช่วยด้ววยอชั่ววะเอยด้วยช่วยด้วย
โอ้ยนี่มันก็เล่นลิ้นเนาะขอบคุณครับชัวร์ด้วยชัวร์ด้วย ไล่ฟ้าใส่แท็ก SMD สวยชิบหาย
ชั่ววะเอยด้วยช่วยด้ววยอชั่ววะเอยด้วยช่วยด้ววยอชั่ววะเอยด้วยช่วยด้ววยอชั่ววะเอยเด้
ขอบคุณครับเสี่ยหมีเหรอวะ เสี่ย donate bug หรือเปล่าครับเนี่ย
เอ้ยนีออนขาวอยู่ใกล้ๆโคเคนนะบนโคเคนพี่ระวัง
เสี่ยหมี donate bug หรือเปล่า ขอบคุณครับเสี่ยหมาเอ้ย ไอ้ก้ายสวยหมาไปอยู่ที่อื่นดิ
ข้างบนนี้มีศพไหมพี่ซอนนี่มีศพไหม
ขอบคุณครับเสี่ยหมีขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับผม อะไรครับผมบอกหมา มันมาเดินมาผมพอดีผมใช้คำพูดผิดไม่ได้พูดตั้งใจพูด เอ้ยฟ้าน้องแลดูเงียบงอมเนาะฟ้าน้องแลดูเงียบงอมเนาะ
ป่วยแต่ อะไรวะ พี่ตอมมันยังอยู่อีกเหรอเนี่ยคุณนึกว่ามันไปซ้อมแล้วนะ
อยู่กูอยู่ตลอดกูไปสอบมาทุ่มครึ่ง
ป่วยเซ็งจัดเลย
ครับเสี่ยหมี
เจ็ดแม่ในไฟแม่ง
ช่วยอะไรครับพี่จะ 400 แล้วเนี่ย
ปืนแม่งเดินเป็นหน้ากระดานกดเละเลยสัตว์
ตีให้พอเป็น500เลย
ไม่ต้องห่วงแพ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูขึ้นเติมเพิ่มก่อนเดี๋ยวเจอพวกกูแน่ไอ้สัตว์
ไส้หมีน้องต๊อดอยากได้เติมกาชานะครับเสี่ย